ไม่เมื่อวานนี่
FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้พี่นัทกำลังนะคะ จะต่อระเบียงนะคะ ข้างหลังบ้านแล้วนะคะเนาะ
เมื่อวานนี่ผมมาอยู่ปักอันหนึ่งครับ
โดยมีช่างดำช่างดำนะคะเป็นคนนี่นะช่วยทำนะคะเนาะนะคะและอยู่ๆเราก็มีแขกอะ
พี่นัทปักปักเมื่อวานนี่ล่ะ
ปักอีหยัง
ปักค่อยเมื่อวานเนี่ย
อยู่ใกล้นั้นน่ะไม่มีบอก
เราไม่เห็นดอกกางเกงในน่ะเราบ่ได้ใส่
ไม่เห็นมันเลย
นะ
ไม่เห็นดอก
พี่นัทต้อง
เอื้อยย่านคนเห็นจริงๆในเอื้อยถอดไปเฮือน
รบกวนเจ้ายืมปลั๊กเจ้าที่บ้านหน่อย
บ่ได้ใส่มา
ฮะ
เราไม่เห็นดอก
ปลั๊ก เอามาไว้ออกเหล็ก เพราะว่าปลั๊กดำนั่นน่ะ ที่เราซื้อเครื่องแรกมาน่ะ
หาหมูหาเขาไปก่อนแล้ว
มันสายหนา
ไม่ไม่พี่
นกมีขนคนที่มี
ฮะ
พี่นัทไอ้ปลั๊กผมเมื่อวานนี้ที่ที่ใช้อ่ะ
ปลั๊กไหนอะไอ้ายปลั๊กไหน
ที่พี่เขา
มันปลั๊กแบบไหนเนาะ
ใช้ขาวๆหรอก
บาเบีย
เป็นไงฮะ
ที่ที่ที่มันมีหัวหัวเสียบ
เห็น เห็นปลั๊กบ่
ปักดำปะ
ไอ้ ปลั๊กขาวไอ้เต้าเต้าเต้าเสียบ
ปลั๊กอะไร
แล้วมีสวิตช์เปิดอ่ะ
เต้าเสียบนี่
โอ้ อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่นี่
ไหนอ่ะเข้ามาต่อไฟแล้ว
มันมันต่อไฟเขาบ้านเด้ไอ้เสียบอันนี้เลยนี่
มาต่อไฟเข้าบ้านแล้ว
อันนี้ปักบ่อยมันเสียบอันนี้เลยนี่นี่นี่
นี่นี่เสียบนี่ได้เลย มีปะ
เอาของเจ้าบ่
ครับเอาใช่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 แล้วครับผม
เออ เดี๋ยวค่อยซื้อมาคืนเจ้า ค่อยก็ไม่รู้
บ่บ่ต้องยืมหรอกเอาให้เลยก็ได้
ฮะ
โอ้โห
ได้ ตอนนั้น
โอ้โหเอาให้เลย
ขอให้เลย
ใช่ขอบคุณครับ
จริงปะ
ขอบคุณครับ
เอาจริง
เออเดี๋ยวซื้อมาให้ เดี๋ยวซื้อมาให้
ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาปลั๊กก่อน
เราไม่รู้ว่าของใคร
ผัดชาหมู
ครับผม
ตอนนั้น
จ้าพี่
ทำไมเจ้ามากินข้าวในช็อปเจ้า
บ่มีหมูกิน
ก็มีหมูกิน โอ
โอ้ย
้
หมอลำคูดีย่อนสองคนอยู่ผู้เดียวทนทนเลยบ่มีหมู ก็เลยมาหาหมูจะตอนนี้
เอาพอหยิบโทรศัพท์มาเสียแล้ว
อ่ะ
พี่หนูนามามามากินข้าวด้วยกันบุ้ยมากินข้าวด้วยกันเพนมามากินเฮือนเขาเอิญเขาว่ามากินข้าวด้วยกันเงือดจะคว้างหลาย
มากินที่เห็นมากินที่นี่พี่ก็อิ่มแล้วค่ะ
โอ้ย ไม่ไม่ เบียร์
อิ่มอกอิ่มใจ
ไอ้ไอ้ที่เขามาเนี่ยเขาได้กินหมูย่าง
เปล่าค่ะเรื่องของเรื่องพี่กินนานแล้ว
พี่หนูนาบอกว่ากินเขาเขาลุกไปสามรอบแล้วพี่หนูนายังไม่ลุกเลย
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ถูกค่ะ
นะคะ
ได้กินหมูย่างใช่ไหมถึงมา
เฮ้ยข่อยได้กินมากข่อยขับรถมา FC ว่าพูนาหมูย่างหอมหวยหวยมาแต่บ้านพี่นัทกันเลยว่าได้ได้เดี๋ยวไปกินข้าว
เออ
แล้วมากินกินเบียร์นะแซ่บบ่กินเบียร์นะ
บ้านพี่นัทดีกว่า อันเดี๋ยวเดี๋ยวซิมให้เบียร์ก่อนซิมให้เบียร์ก่อน
อ่าจิ้มให้เบียร์เนี่ยค่ะ
ชิมกันชิมกัน
นี่
ชิมชิม
โอ้โหทุกคนดูพี่เบียร์ทำอันนี้เนาะทำหมูหมูย่างหมักเองกับมือนะคะ
จับแมงดามาด้วยนะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โหไปได้อยู่ไสมา
เอากินก่อน ดูที่ใช่แมงดาบ่
อืมหนูไม่กินเกี่ยวมึงดา
ฮะ
พี่นัท
ไม่เป็นไร ฟิน
อื ม
มันเป็นไง
ไม่ชอบแมงดาเหรอ
อืมเราไม่เคยกินไม่แบบกลิ่นมันไม่ถูก ไม่ถูกสเปค
เลยไม่กิน
แล้วกินแล้วรู้สึกไง
มันก็อร่อยนะ แต่ว่ามันอร่อยมันแปลกๆนะเนาะ
นะเขาไม่ชอบแมงดา
กินแต่หมูเบิ่ง
เราจะว่าไง
ลองกินแต่หมูดูหน่อย
เราชอบไหมแมงดาเนี่ย
อร่อย
ชอบมันหอม
อ๋อ
แต่ชอบกลิ่นมันหอม
อันนี้แมงดาสดหรือแมงดา
ไอ แมงดาขวด
อ๋อแมงดา ถ้าแมงดาขวดมันก็ แต่ถ้าแมงดา อันนี้จริง ๆ มันจะหอมมากเลย
อืม
แมงดาที่เป็นตัวจริงๆอ่ะพี่นัทแบบ
อืม
ตัวตัวอะไรนะที่มันหอมตัวผู้ เอ้ยตัว
ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมียเปียแมงดาที่หอมตัวผู้แล้วเปีย
ตัวเมีย แต่ตัวผู้มันกลิ่นแรง
อืม
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
โอ้ยเบียร์ก็อย่าแสบแต่พอเอาลูกเอาเมียละละละ
เอาแล้ว
เอา เอาแล้วว่ะ โอ้ยนึกว่าโสด หยอกหยอกหยอกน้อง
กำลังเร่งอยู่
อืม
จะจองลูกสะใภ้เขาวะ
อ๋ออร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากพี่นะ
เอาเลย
นี่
มันมีหมูกินเขาวไหม
อาหารเช้านะ ต้นอ้อนะบ่มีหมูกิน
เออ หมอมีหมูกินเขาวไหม
เอ้ยดูนางเอกอะ
เนื้อเจ้าของหลาย
นะคะเอาเอาเอาเราไปดูต่อนะคะ ให้ต้นอ้อกินข้าวไปนะคะ FC นะนะคะนี่คือความคืบหน้านะของบ้านเราเนาะนะคะทำงานนะคะพี่นัทเออ เรามาหา หาคนคนนี้
อยากได้กินกับหมูหลายๆดูแล้ว
โอ้เขาสะอาดมาก
สนุกสนานค่ะ
อาบน้ำหรือยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำน่ะ เจอยังวันเนี้ย
อาบแล้ว
ตอนไหน
เมื่อคืน
ในฝัน
อาบเมื่อคืน
เอาเมื่อคืน
อืม
เช้ายังไม่อาบ
ช้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จเขาไม่อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยว
อืมพอกัน
ขอโทษนะ
พอกัน
เมื่อกี้นะคะ นานั่งกินเป็นวิว ตอนนี้ต้นอ้อนั่งกินเป็นวิวค่ะ
อ๋อ
วิวงามๆเลยไงวิวงามนะ
นี่นะ
เป็นไง
เออนะ
วิวสวยมาก
นี่นั่งกินเป็นวิวนะคะ
หิวเลยไปก่อนด้วยจ้าว่าซาน
นั่งข้าวกินข้าวพร้อมวิว ตอนนี้ช่างกำลังจะทำนะน้องบาทนะคะ FC นะนะคะทำน้องบาทนะคะ
อยู่ตรงอันนั้น
ต่อระเบียงมาล่างบาทนะคะ FC นะนี่นะคะต่อระเบียงมาล่างบาทเหล็กที่ซื้อเหล็กพอว่าพี่ดำ
ยังไม่พอยังไม่พอ
ขาดอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้
วัดก่อน
นี่เคลียร์เคลียร์ตัวนี้ก่อน
อืม
ไม่พอแต่เสาเนี่ยแหละเพราะมันเพิ่มความยาวไงพี่นัท
ใช่ โอเค เพิ่มเสาด้วยใช่ไหม
เสาแล้วแล้วต้องหน้า
ร้อยเก้าสิบหนึ่ง
อืม อืม
ร้อยเก้าสิบหนึ่ง
ร้อยเก้าสิบหนึ่งอ่าวัดแล้วเราจะสั่ง เราจะมีระเบียงออกมาตรงนี้นะคะ FC นะคะ
ร้อยเก้าสิบหนึ่ง แต่ตัวนี้จะเอาความยาว
เป็นที่นั่งเนาะ
เรียบเรียบร้อยแล้วทั้งทั้งคอนทั้งอะไรมันน่ะ
อืม
ห้าเมตร
ห้าเมตร โอเค
ห้าเมตรยาวเนี่ย
นะ ยาวห้าเมตรนะคะ FC กว้าง
ครับครับ ความกว้างไอ้
สี่เมตร
นั่น
กว้างสามเมตร
กว้างสามเมตร
สี่สี่เมตรเผื่อคอน
ผีเสื้อสี่เมตรเผื่อคอน
อืม
โอเคนะคะ
นี่ สองข้างนี่
เผื่อคอนเผื่อทำระเบียง
มัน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 สี่เมตรเลย
อืม
สี่เมตรมันก็พอมันก็กว้างแค่นี้แล้ว
อืม อืม ใช่
กว้างแค่นี้ได้
เออ
เอาสามเมตรพอดีก็เงิน
มันมัน เพราะว่าสี่เมตรนี่เสาเฮาเสาเฮาติดกับตัวนี้แน่นะ
อืม
แต่แต่คอดมันอยู่สูงแล้วนะ
อืม
ได้บ่มีได้
แต่อีแต่ว่าก่อนเป็นมัน
เนี่ยจะเบิ่งข่อยกันละเนี่ย
มันระหว่างออกเทิง
ข่อยมาเนี่ยบ่ยอมเมื่อเนี่ยบ่ยอมเมื่อเลยเนี่ย
แต่มีมีต้องเพิ่มค้อนมีต้องมีต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มามือเดียว
นะเราจะทำไว้นะคะ
ค้อนก็ได้
FC นะคะ เราจะทำระเบียงนะคะ
เออ
เพื่อไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
มีต้องเพิ่มค้อน
FC เนาะ
เออเอาแค่
นะคะแล้วเราก็จะทำถ้า
ยาวยาว ยาวห้า
อืม และ
กว้างสาม
แล้วถ้าเราจะสั่งเหล็กเนี้ยเราสั่งเหล็กเผื่อทำระเบียงไปเลยดีไหมได้ทีเดียวเนาะพี่เนาะ
เอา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 แบบ
เออ
สั่งทีเดียวเลย
ทำราวอะทำราว
ทำราวไอ้บันไดเหรอ
ทำราวไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ ระเบียงราว
แบบแบบ
เนี่ย
ระเบียงไอ้เหล้า
ในกล่องสองนี่ก็ได้ครับ
ใช่เออน่ะเราก็วัดเลย แล้วเราก็สั่งทีเดียวเขาได้เยอะเขาได้มาส่งทีเดียวเลยเนาะ
ไม่มันตีเฉลี่ยง่ายอยู่มันมันห้าห้าคูณสาม
อ่าอ่า พี่เอาพี่เอาฝาเชอร่าตีได้ไหมระเบียงเราเนี่ย
ได้ครับ
เอาฝาเชอร่าเนาะ
มาเซล่าเอาสีอะไรก็เลือกเอา
พี่ เออ ฝาเชอร่าหรือเอาไม้ ไม้ เออไม้
เอาแบบเอาแบบทำเป็นแบบไม้ระแนงคล้ายๆ
ไม้เออ ไม้ที่
ไอ้ตั้งใช่ไหม
ไม้ละเนงอะไร
ไม้ไม้ที่มันเป็นฉลุเห็นบ่
ครับครับ
เห็นบ่ไม้ฉลุที่มันเป็นไม้ฉลุนั่นง่ายไหม
อ๋อ ไม้ที่เป็นระเนงไม่ดีเลย
ไม้ที่เป็นลำแนงบ่
เป็นระเนงแบบ
สวย มันจะสวยไหม
เป็นระแนงเป็นช่องมันจะสวยกว่า
เหรอ
ครับ
อ๋อ
มันมันมันแบบว่ามัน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 จะเรียงแบบเนี้ย
อืม
เรียงเรียงไปเรื่อยๆแล้วหลักเอ่อประมาณนี้จะตั้งหรือนาหรือนอน
จะเอาตั้งหรือทางตั้งหรือทางนอนครับ
ตั้ง
ตั้งเอา
อ่าตั้งมันจะสวยกว่าเนาะ
อืม แนวตั้ง
อืม
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อะอะ
เลือกเลือกเอาแบบไหนก็ได้ครับ
เออเลือก
ใช่เออ
ไป
สั่งมาเลยก็ได้
เดี๋ยวสั่งเหล็กวัดความยาวของราวก่อน เพราะว่าการคนตก
เพราะตัวตัวนี้มันเพราะว่ามันคน
ถ้าไม่มีราว
เพราะว่าเหล็กมัน
หื้น
อืม
สุดแค่หกเมตรครับ
อืม เสร็จนั่นน่ะ เรา เราก็ทำ
สุดเห็นเมตรหกเมตร
อืม
แต่ตัดก็น่าจะเหลืออยู่
เมตรหนึ่ง
อะเดี๋ยวพี่นัทคุยงาน
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งก็เอาไว้ตั้งเป็นราว
กับช่างก่อนนะคะ ระเบียง FC กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เอาข้างละสาม